ส่องตลอดเวลาจ้าหึงมากก็ไก่ล้านตัวส่องคุณตลอดเวลาตามติดชีวิตคุณทุกเรื่องไม่ว่าคุณจะไปที่ไหนจะอยู่กับใครจะทำอะไรเขารู้เรื่องคุณทุกเรื่องค่ะหึงหนักมากนะคอยจดจ่อเรื่องคุณตลอดเวลาหรือเขาอาจจะเป็นคนที่ชอบถามคุณว่าคุณไปไหนอยู่กับใครอยู่ที่ไหนไปไหนมาทำไมถึงไปไปกับใครอาจจะเป็นคนที่ชอบซักไซ้หรือชอบสอบถามเรื่องนี้ก็ได้นะหรือบางครั้งบางทีเขาอาจจะไม่ได้แสดงออกหรอกว่าหึงอาจจะดูนิ่งเงียบนะแต่เบื้องหลังเบื้องลึกเวลาอยู่คนเดียวนะสอดส่องตลอดเวลาอาจจะถามจากคนสนิทคนใกล้ชิดตัวคุณก็ได้นะว่าคุณไปไหนอยู่กับใครทำอะไรอยู่อะไรต่างๆนะดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกเลยเขาหึงคุณหนักมากค่ะก็เขาฝากชีวิตไว้กับคุณแล้วไง เขารู้สึกดีๆกับคุณมากแล้วถามว่าทำไมถึงหวงหึงหวงมากก็เขาจริงจังไงนะเขาจริงจังจริงใจและเอาจริงนะกับเรื่องความสัมพันธ์กับคุณน่ะถามว่าเขาหึงคุณมากแค่ไหนหึงหนักมากนะตามติดชีวิตคุณตลอดเวลาเพราะเขาคิดจะจริงจังกับคุณค่ะ